กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็เอาพระสวยๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี อีกเช่นเคยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาพบองค์แรกเลยแล้วกันนะครับองค์แรกนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคติตารามนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับเหรียญสวยๆเลยนะครับอันนี้ขอบข้างนะครับผมอันนี้ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะครับผมเหรียญนี้ผมเปิดไว้แปดร้อยนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับ แอดไลน์มาเลยครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับมีสองเหรียญนะครับมีสองเหรียญอันนี้เหรียญที่หนึ่งนะครับ อ่าต่อไปนะครับเหรียญที่สองนะครับนี่ครับผมอ่าสวยๆเหมือนกันนะครับเหรียญหลวงพ่อ มีหน้ามีตานะครับสวยคมชัดนะครับอันนี้ด้านข้างนะครับดูให้ชอบนะครับผมดูให้ชอบนะครับชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเหรียญนี้นะครับแปดร้อยนะครับผมแปดร้อยนะครับเปิดไว้แปดร้อยนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับนี่ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเหรียญหล่อหนานะครับนี่ครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังมีจานนะครับด้านหลังมีจานนะครับมีสองเหรียญนะครับเอาเหรียญละอ่าแปดร้อยแล้วกันนะครับแปดร้อยนะครับชอบแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่เหรียญที่หนึ่งนะครับนี่เหรียญที่หนึ่งนะครับต่อไปอ่าเหรียญที่สองนะครับนี่ครับอืม เหรียญที่สองนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองทองเหลืองนะครับ เหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับผมด้านหลังมีจานด้วยนะครับด้านหลังมีจานด้วย นะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ หก สี่นะครับผมเจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยอีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับเป็นเหรียญกระไหลทอง นะครับหลังหนุมานนะครับปีสองหนึ่งนะครับเอา เหรียญหลังหนุมานเอาพันสองนะครับพันสองนะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับกระไหลทองสวยๆเลยนะครับมีสองเหรียญนะครับอันนี้เหรียญที่หนึ่งอันนี้เหรียญที่สองนะครับนี่เหรียญที่สองนะครับสวยๆเลยนะครับกระไหลทองสวยๆนะครับสวยหน้าตาหลวงพ่อสวยนะครับมีหน้ามีตานะครับชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเอาแปดร้อยนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับแปดร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระท่ากระดานสนิมแดงนะครับพิมพ์ อ่านี่ครับเสียนแฉกนะครับเสียนเป็นแฉกแบบนี้นะครับ อ่าสนิมแดงสวยๆนะครับสนิมแดงสวยๆนะครับพระท่ากระดานเอาพันห้านะครับพระท่ากระดานนะครับเปิดไว้องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีสององค์อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ อ่าองค์ที่หนึ่งนะครับต่อไปองค์ที่สองนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ อ่าสวยมีหน้ามีตานะครับนี่ครับสวยมีหน้ามีตาเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาเลยครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไปนะครับเป็นอ่าอาแปะลงสีนะครับอาแปะลงสีฉากงาช้างนะครับอันนี้นะครับปีสองหนึ่งนะครับปีสองหนึ่งนะครับอาแปะลงสีเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ชอบแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับอันนี้เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับสวยๆเลยนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้แปดร้อยนะครับผมเอาแปดร้อยง่ายๆเลยนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับหลวงปู่ทวดองค์ที่หนึ่งนะครับ แปดร้อยบาทนะครับองค์ที่สองเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับเอาแปดร้อยเหมือนกันนะครับปั๊มซ้ำ ปั๊มซ้ำเล็กนะครับเอาแปดร้อยนะครับผมถูกใจแอดไลน์มานะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สามเป็นเตารีดนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ มีคราบเบ้าเก่าๆนะครับอันนี้ด้านข้างนะครับนี่ด้านหลังนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้ผมเอาองค์แปดร้อยนะครับแปดร้อยนะครับหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับองค์ที่สามต่อไปนะครับองค์ที่สี่นะครับนี่ครับแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับชอบแอดไลน์มาเลยครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับอ่าต้องขอคนพร้อมโอนด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนี่องค์ที่ห้านะครับองค์ที่ห้าก็เอาแปดร้อยเหมือนกันนะครับอ่าชอบแอดไลน์มาเลยครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อ่านี่ครับผมอ่านี่องค์ที่หกนะครับองค์ที่หกนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ อ่าชอบแอดไลน์มาเลยครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับอ่าต่อไปพระมเหสวนนะครับพระมเหสวนหลวงพ่อโบยนะครับเนื้อทองเหลืองเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับมเหสวนเอา หนึ่งพัน บาทนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับพระมเหสวนนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับทองผสมนะครับอ่าเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับอ่าเป็นเหรียญหล่อนะครับเก่าๆมันๆแบบนี้นะครับเก่าๆมันๆแบบนี้เหรียญนี้เอาแปดร้อยนะครับอ่ามีอยู่สามเหรียญนะครับเหรียญหล่อเก่านะครับเหรียญหล่อเก่าอันนี้เหรียญที่สองนะครับอันนี้เหรียญที่สองนะครับแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆแปดร้อยบาทถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันอันนี้องค์ที่สามนะครับแปดร้อยบาทนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า ต่อไปเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะพายเงินสวยๆเลยนะครับเนื้อนวะเอาพันห้านะครับเปิดไว้พันห้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์ไลน์เอ่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อ่าต่อไปนะครับผมต่อไปนะครับเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหลวงพ่อเดิมอ่าเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินนะครับหน้านาคนะครับหน้านาคอ่าแววนกยุงนะครับเนี่ยมีรูปเก่ามีประหลอดนะครับรูปเก่ามีประหลอดอ่ารูปนี้พันสองนะครับพันสองหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับรูปหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าต่อไปนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับอ่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับอ่าเปิดไว้พันห้านะครับสมเด็จวัดระฆังผมเปิดไว้พันห้านะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่ง อันนี้องค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมอ่าต่อไปนะครับต่อไปนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับอ่าเป็นกรอบแปดตังนะครับด้านหลังเก่าๆแบบนี้ หนึ่งพัน นะครับองค์นี้พร้อมกรอบ หนึ่งพัน นะครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยเลยเป็นกรอบฝังเพชรนะครับเป็นกรอบแปดตั้งงานเก่าโบราณนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าต่อไปนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยโชตินทโลนะครับอันนี้ออกวัดซับลำไยนะครับพระอาจารย์ตัวเป็นคนสร้างเหรียญนี้เอาแปดร้อยนะครับหลวงพ่อกวยโชตินทโลแปดร้อยบาทนะครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นนางกวักนะครับเป็นนางกวักงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่านางกวักเอาแปดร้อยเหมือนกันนะครับแปดร้อยนะครับชอบแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อ่าต่อไปเป็นเสือนะครับเสือหลวงพ่อปานนะครับนี่ครับติดหลวงพ่อปานนะครับเก่าๆเป็นเขี้ยวนะครับเป็นเขี้ยวนะครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับเสือเอาพันหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท อ่าต่อไปนะครับเต่าหลวงพ่อเงินนะครับเต่าหลวงพ่อเงินนะครับเต่าตัวนี้เอาแปดร้อยนะครับเต่าตัวนี้นะครับอ่าชอบแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแปดร้อยบาทนะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับสิงห์ตัวเล็กนะครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยเป็นกรอบแปดตั้งงานเก่าโบราณนะครับเอาแปดร้อยนะครับสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นชินราชอินโดจีนนะครับอุดเม็ดเงินนะครับอุดเม็ดเงินนะครับอุดเม็ดเงินอ่าองค์นี้เอาพันสองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอ่าชอบชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอ่าต่อไปนะครับต่อไปนะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับพระสังกัจจายนะครับนี่ครับ อ่าพระสังกัจจายเก่านะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับพระสังกัจจายเอาแปดร้อยนะครับพระสังกัจจายจีนนะครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นเหรียญอ่าหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับนี่นี่ครับผมเหรียญนี้เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยนะครับเลี่ยมกรอบเก่าๆเลยครับอ่าสนใจ add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปเป็นตะกรุดอ่าหนังหน้าผากเสือนะครับอันนี้เป็นหนังหน้าผากเสือตะกรุดนี้เอา หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หลวงปู่นาควัดอรุณนะครับชอบ add ไลน์มาเลยครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอ่าเบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับต่อไปเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับเหรียญครูบาศรีวิชัยสองสี่แปดสองนะครับสวยๆเลย นะครับเอาแปดร้อยนะครับเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ อ่าถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหน add ไลน์มาสอบถามได้นะครับขุนแผนบ้านกลางนะครับพิมพ์หน้ายักษ์นะครับพายคู่ตัดเดี่ยวพิมพ์หน้ายักษ์นะครับองค์นี้เอาแปดร้อยนะครับอ่าแปดร้อยบาทนะครับ อ่าต่อไปนะครับเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูอ่าองค์นี้ก็แปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทนะครับชอบ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมอ่าต่อไปนะครับต่อไปหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับนี่สวยๆเลยนะครับเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับแปดร้อยนะครับพี่ๆนะครับชอบ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ อ่าหลวงพ่อกลวยนะครับก็แปดร้อยเนื้ออัปปาก้านะครับหลังหนุมานนะครับ อ่าพร้อมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ อ่า มีทองเหรียญนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับหลังหนุมานนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับแปดร้อยนะครับพี่ๆถูกใจ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญกระไหลทองนะครับสวยๆเลยรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับกระไหลทองนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับสวยๆเลยนะครับหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณเหรียญนี้เอาแปดร้อยนะครับมีอยู่ อ่ามีหูมีมีมีเหรียญเดียวนะครับอันนี้แปดร้อยนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับ อันนี้ก็แปดร้อยนะครับเจ้าสัวนะครับนะชอบ add ไลน์มาครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับระฆังหลังค้อนนะครับเก่าๆนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ แปดร้อยบาทนะครับถูกใจ add ไลน์มานะครับมีสององค์นะครับ อ่าระฆังหลังค้อนมีสององค์นะครับนี่ครับ อ่านี่องค์ที่สองนะครับอ่าถูกใจ add ไลน์มาได้เลยนะครับจอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่สภาพใช้ก็แปดร้อยเหมือนกันนะครับแปดร้อยนะครับอ่าต่อไปนะครับอีกอันหนึ่งนะครับเป็นอ่าเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนี่ครับสวยๆเลยนะครับ อ่าอันนี้แปดร้อยเหมือนกันนะครับชอบ add ไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับต่อไปเป็นพระเลี่ยงลำพูนนะครับพระเลี่ยงลำพูนอ่าพระเลี่ยงเปิดไว้พันสองนะครับพระเลี่ยงเปิดไว้พันสองนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปเป็นตะกรุดหลวงพ่อทานะครับตะกรุดหลวงพ่อทาตะกรุดหยุดมัจจุราชนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกอ่าดอกนี้ผมเปิดไว้พันห้าแล้วกันนะครับเอาพันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับเชือกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ อ่าต่อไปจะเป็นสิงห์นะครับ เป็นสิงห์โคชสิงห์ไม้แกะนะครับ อันนี้อ่าอาจารย์เฮงไพวันนะครับ ตัวนี้เปิดพันห้าเหมือนกันนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับโคชสิงห์นะครับ อ่าด้านใต้ฐานมีรอยจานนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าต่อไปเป็นเสือหมอบอาจารย์เฮงนะครับ เป็นไม้แกะนะครับ ไม้แกะเก่าๆเลยนะฮะนี่ครับ อ่าพันห้าเหมือนกันนะครับ ผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับผมขอบคุณครับ